สวัสดีค่ะ พบกับไฮโลร่ำรวยเฮงนะคะ ตัวนี้เป็นชุดขึ้นคู่ สิบเอ็ด นะคะ แก่สูงนะคะ เน้นคู่เน้นสิบเอ็ด ให้ต่ำจะน้อยนั่นเองนะคะ ชุดนี้ เดี๋ยวงานแบบไหนลูกค้าดูงานกันเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบต่ำน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะจัดให้เนาะ เขย่าไม่เป็นก็ออกเหมือนเดิมเลยค่ะ ร้านเรานะ สูงนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ ต่ำจะมาบ้างเห็นไหมคะ สิบเอ็ด ค่ะ ตองเอี่ยวค่ะ สูงนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ คู่ห้าค่ะ ห้าห้าสองค่ะ สูงนะคะ คู่ห้าค่ะ คู่สามค่ะ สูงค่ะ สูงค่ะ คู่ห้าค่ะ คู่ห้าค่ะ สูงนะคะ สามสี่ห้า ต่ำจะมาบ้างเห็นไหมคะ คู่สองนะคะ ต่ำนะคะ อันนี้ก็ต่ำนะคะ อันนี้ก็คู่นะคะ คู่สี่เนาะ ตัวนี้เลยขึ้นคู่สิบเอ็ดแก่สูงนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจสั่งซื้อได้ ศูนย์เก้าเจ็ดสองแปดหนึ่ง นะคะ หรือจะแอดมาก็ได้ค่ะ แอดไฮโลจุดแปดเก้านะคะ ให้รู้น้องเวงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ